สวัสดีครับท่านผู้ฟัง สำหรับวันนี้ขอนำพระราชประวัติสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีมาฝากกันนะครับ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันขึ้นสิบสองค่ำเดือนห้าปีวอก ตรงกับวันพฤหัสที่สิบเจ็ดเมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาที ท่านเป็นบุตรนอกเศวตฉัตรในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง แห่งราชวงศ์จักรี กล่าวคือในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนั้นได้เกิดศึกทางภาคเหนือของไทย โดยกองทัพเวียงจันทร์จะยกมาตีเมืองโคราชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง จึงทรงมีรับสั่งให้รัชกาลที่สองซึ่งขณะนั้นทรงดำรงพระยศเป็นเจ้าฟ้า ไปปราบศึกที่ยกมารัชกาลที่สองซึ่งขณะนั้นเพิ่งจะมีพระชนมายุได้สิบเจ็ดพรรษาเท่านั้น ก็ได้ยกทัพไปทางเรือครั้นไปถึงจังหวัดกำแพงเพชรก็ได้มีชาวบ้าน จัดสินค้าต่างๆมาขายแก่ผู้ทหารในกองทัพ ในจำนวนแม่ค้าพายเรือที่มาขายของนั้นได้มีมารดาของท่านซึ่งเป็นสาวงามชาวกำแพงเพชรด้วยผู้หนึ่งท่านเล่าว่า มารดาของท่านชื่อแม่งุดมารดาของท่านพายเรือขายผลกระท้อนแก่พวกทหาร ด้วยบุพเพสันนิวาสพวกนายทหารเห็นว่าเป็นบุญว่ามารดาของท่านเป็นคนสวย จึงชักพาให้ได้กับเจ้าฟ้าแม่ทัพ และได้อยู่ร่วมกันคืนหนึ่ง ก่อนที่จะจากไป ท่านแม่ทัพบิดาของท่านได้ประทานรับประคตอันหนึ่งแก่มารดาของท่านไว้เพื่อมอบให้บุตรที่จะเกิดขึ้นต่อไป ทั้งรับสั่งไว้ด้วยว่า ถ้ามารดาของท่านคลอดเป็นบุตรชายให้ตั้งชื่อว่าโต ถ้าคลอดเป็นบุตรหญิงให้ตั้งชื่อว่าเกศแก้ว หลังจากนั้นก็เดินทัพต่อไป ต่อมามารดาของท่านก็ได้ตั้งครรภ์ท่านระหว่างตั้งครรภ์ มารดาของท่านได้ล่องเรือมาสืบหาสามีถึงบางกอกจึงได้ทราบว่าสามีเป็นเจ้าฟ้าผู้สูงศักดิ์จะเป็นกษัตริย์สืบต่อไปก็เกิดความเจียมตัวจึงไม่แสดงตัวและได้คลอดท่านที่บ้านญาติที่บางกอกน้อยนั่นเองตั้งชื่อว่าโตตามที่บิดาสั่งไว้ตอนต่อมาตาและมารดาของท่านได้ไปค้าขายท่านว่าไปขายของจับฉลากอยู่จังหวัดพิจิตรและต่อมาก็ได้อพยพไปอยู่ที่อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง เมื่อท่านได้อายุเจ็ดขวบ ท่านอยากบวชจึงไปบอกกับตาแม่กับตาก็ให้บวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดสำนักสงฆ์ใหญ่ซึ่งต่อมา จึงได้สร้างเป็นวัดเกศไชโยหลังจากทรงบรรพชาแล้วก็เริ่มปฏิบัติธรรมทั้งทางด้านปริยัติปฏิบัติและปฏิเวท ศึกษาค้นคว้าแตกฉานเร็วมากด้วยเหตุแห่งการสั่งสมบารมีมามากเป็นอเนกอนันตชาติและทรงทราบว่า พระองค์มาจุติหรืออุบัติขึ้นเพื่อเจริญพระศาสนาจึงเร่งศึกษา พระไตรปิฎกอย่างแตกฉานแยกแยะความถูกต้องและผิดพลาดจากการบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเร่งฝึกวิปัสสนาพระกรรมฐานความรู้แจ้งเห็นจริงก็ปรากฏขึ้นในดวงจิตที่มุ่งมั่นสะอาดและบริสุทธิ์ ทรงมีพระปัญญาคมกล้าเป็นยอดเยี่ยมจึงสามารถบรรลุมรรคผลอย่างรวดเร็ว โดยการเริ่มเทศจากพระคัมภีร์ใบลานจนกระทั่งเทศด้วยปากเปล่า และในรูปแบบของการปุจฉาวิสัชนา เป็นที่ยอมรับของอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ที่ได้ฟังพระสุรเสียงเป็นที่ไพเราะจับใจความชัดเจนของอักขระการเอื้อนทำนองวรรคตอนได้ถูกต้อง ภาษาสละสลวยเนื้อหาสาระที่เทศไม่ว่าจะเป็นพระธรรมเจ็ดคัมภีร์หรือพระเจ้าสิบชาติก็สามารถเทศให้ญาติโยมได้รับฟังอย่างจับจิตจับใจและฟังอย่างมีความสุข และจดจำเนื้อหาที่เทศได้ และประกอบด้วยพระอัจฉริยภาพที่สง่างามน่ารักของสามเณรจิ๋ว ท่านบวชแล้วก็เกิดไม่ยอมสึก แม่ไม่ทราบจะทำอย่างไรก็ปล่อยให้บวชไปเรื่อยๆพอผ่านมาได้สามพรรษา ตอนนั้นอายุได้สักสิบขวบ ท่านก็ยังไม่ยอมสึกตามที่มารดาของท่านพยายามให้สึก สมัยนั้นหน้าวัดที่ท่านบวชมีเรือสำเภาล่องมาจากทางเหนือคือทางปากน้ำโพผ่านมาจอดเสมอ สามเณรโตคิดว่า ขืนอยู่อ่างทองนี้ต้องสึกแน่เพราะมารดาและตาของท่านฝากความหวังไว้กับท่านต้องการให้สึก จึงอ้อนวอนรบเร้าท่านเสมอ ท่านไม่อยากสึก ท่านจึงได้สอบถามว่าเรือสำเภาลำไหนบ้างที่พรุ่งนี้ล่องไปถึงบางกอก ก็ได้มีไต้กงกัปตันเรือสำเภาชื่อแดง ประจำเรือสำเภาลำหนึ่งบอกว่าเณรจะไปไหน พรุ่งนี้เรือจะล่องไปบางกอกตอนตีห้าท่านก็บอกไต้กงแดงว่า ท่านจะไปเที่ยวบางกอก แล้วก็กลับไปเก็บข้าวของเตรียมเดินทาง คืนนั้นท่านนอนไม่หลับเพราะเกิดการต่อสู้ทางความคิดขึ้นในใจท่านเป็นอย่างมากตากับแม่ฝากความหวังไว้ที่ท่านแต่ท่านนั้นดื่มด่ำในรสพระธรรมและจะทิ้งไปโดยไม่บอกให้ทราบ ไม่ทราบอะไรเป็นสิ่งบันดาลให้สามเณรน้อยตัดสินใจรุ่งเช้าตีห้าท่านก็เก็บข้าวของลงเรือโดยไม่บอกทางบ้าน และเรือนั้นก็มาเทียบท่าวัดอินสามเสน ท่านได้ไปอยู่กับเจ้าอาวาสวัดอินบางขุนพรหมกรุงเทพมหานคร ท่านเจ้าอาวาสวัดอินเห็นว่าท่านมีหน้าตาท่าทางฉลาดจึงเอาท่านไปฝากที่วัดระฆัง รุ่งขึ้น ก่อนที่สามเณรจะถูกจับมาฝากวัดระฆังนั้น คืนนั้นเจ้าอาวาสวัดระฆังได้ฝันว่า มีช้างเผือกเชือกหนึ่งโผล่ขึ้นไปบนกุฏิท่าน แล้วใช้ตู้พระไตรปิฎก รื้อลงมาหมด แล้วเคี้ยวพระไตรปิฎกข้าวไปหมด เจ้าอาวาสตกใจตื่น รุ่งเช้าจึงสั่งพระเลขานุการไว้ว่า ถ้าวันนี้มีใครเอาอะไรมาที่นี่ จงรับไว้ห้ามปฏิเสธเด็ดขาด เจ้าอาวาสคอยเหตุการณ์จนสาย ก็พอดีมีอำแดงพร นิมนต์ให้ไปฉันที่คลองบางกอกน้อย ก็สั่งกำชับเลขานุการไว้อีก ครั้นเจ้าอาวาสออกไปแล้วก็พอดีทางวัดอินทร์นำสามเณรน้อยคือท่านมาฝากที่วัดระฆัง ทีแรกก็เกือบถูกไล่ออกจากกุฏิเพราะเจ้าอาวาสสั่งว่ามีอะไรให้รับไว้นั้นไม่ได้บอกให้รับคนคุยกันอยู่นั้น ก็พอดีเจ้าอาวาสกลับมาเห็นสามเณรก็บอกว่า ตรงกับความฝัน จึงรับอุปการะและให้การศึกษา ศึกษาได้อยู่พักหนึ่ง ได้ถูกส่งให้มาอยู่วัดมหาธาตุต่อมาทางวัดอินทร์ได้ขอตัวท่านไปอยู่ที่วัดอินทร์โดยอ้างว่า เพราะสามเณรองค์นี้เทศเก่ง ขอให้ไปเทศให้ญาติโยมที่วัดอินทร์ฟัง ระหว่างอยู่ที่วัดอินทร์ท่านได้เล่าเรียนวิชาจนแตกฉานมีพระสังฆราชไก่เถื่อนเป็นอาจารย์ ทรงมุ่งมั่นในการศึกษาพระธรรมและฝึกวิปัสสนากรรมฐานในขณะเดียวกันก็ได้สร้างผงวิเศษต่างๆเช่นสร้างดินสอพองขึ้นมาเพื่อเขียนกระดานชนวนลงเลขยันต์ ลบเก็บผงไว้เป็นผงวิเศษได้ชื่อว่าผงอิทธิเจ ปัทมัง ตรีนิสงเห มหาราชพุทธคุณ ผงเหล่านี้เรียกว่าเป็นผงวิเศษหรือผงศักดิ์สิทธิ์ นอกจากจะสร้างผงขึ้นมาด้วยอำนาจจิต จากความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมา ด้วยพระองค์เองและผงวิเศษที่ได้ถวายมาจากพระอาจารย์ก็ได้เก็บสะสมไว้ โดยตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเอาไว้สร้างพระต่อมาเสมียนตราด้วงซึ่งเป็นคนสนิทของเจ้าฟ้าในวังมาพบท่านเข้าถูกชะตาจึงพาไปเทศที่วัดพระแก้วซึ่งเป็นวัดหลวงเทศให้เจ้าฟ้าฟังพอสามเณรเข้าเฝ้านั้นก็นึกถึงแม่ให้รัดประคตเอาไว้ อันนี้ลูกจะต้องเก็บให้ดีเป็นของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ในวันที่ที่จะเข้าเฝ้าเจ้าฟ้านั้นท่านจึงได้เอารัดประคตนี้มาคาด แล้วเข้าไปเฝ้าเจ้าฟ้า ผู้เป็นบิดาทอดพระเนตรเห็นรัดประคตก็ทรงจำได้และรู้ว่าเป็นเชื้อพระวงศ์ก็กราบทูลให้พระเจ้าแผ่นดินทรงทราบความเป็นมา และพาท่านเข้าเฝ้าถวายตัวต่อพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หนึ่งทรงโปรดฝีปากการเทศจึงทรงรับอุปถัมภ์ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยพระราชทานเรือกัญญาเป็นรางวัลแก่ท่านด้วยขณะนั้นท่านอายุได้ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี และได้ย้ายไปอยู่วัดปรินิพพานวัดมหาธาตุ อาศัยอยู่กุฏิแดงน้อยริมแม่น้ำเจ้าพระยามีหน้าที่เรียนหนังสืออย่างเดียวระหว่างเรียนหนังสือก็มีทหารจากในวังส่งมาให้เป็นประจำ โอกาสนี้ท่านได้สนิทสนมคลุกคลีกับเจ้าฟ้ารัชกาลที่สี่ด้วยต่อมา ท่านเป็นมหาสามประโยคได้กลับไปเยี่ยมแม่ด้วยและหลังจากนั้นจึงได้ไปบวชเป็นพระที่จังหวัดพิจิตรตอนที่ท่านเรียนหนังสือท่านอ่านตำราแตกฉานจนกระทั่งพระอาจารย์บอกว่า นิมนต์มหาโตไปเรียนกับพระประธานในโบสถ์ท่านเข้าไปอ่านคุยกับพระประธานในโบสถ์ ในสมัยรัชกาลที่สามท่านกับรัชกาลที่สามมีความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันท่านจึงหลีกหนีไปบำเพ็ญในป่าเช่นที่จังหวัดกำแพงเพชร ดงพญาเย็นจังหวัดขอนแก่น วัดชนะชัยศรี วัดเกาะแก้วในอำเภออรัญญประเทศ และเข้าไปเขตประเทศเขมรเป็นต้น ครั้นรัชกาลที่สี่ขึ้นครองราชย์ ก็ได้ทรงประกาศหาตัวท่านเพื่อจะให้ท่านมาช่วยด้านศาสนา ถ้าเห็นใครมีรูปร่างคล้ายท่านเจ้าหน้าที่ก็จับเพื่อส่งวังหลวงท่านท่องอยู่ในป่าพอได้ทราบข่าวว่า รัชกาลที่สี่ขึ้นครองราชย์แล้วท่านก็ออกมาให้ตำรวจหลวงนำตัวท่านจากบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นมาสู่บางกอก ขณะนั้นท่านอายุสี่สิบปี กลับมาอยู่วัดอินทร์ สมัยท่านอยู่วัดอินทร์คราวหนึ่งท่านได้สร้างพระพุทธรูปองค์หนึ่งหันพระพักตร์เข้าข้างฝาในศาลาทั้งนี้เพื่อเป็นปริศนาธรรมว่าพระสงฆ์ควรหันหน้าเข้าข้างฝาเพื่อค้นสัจธรรมแล้วค่อยหันหน้ามาสอนชาวบ้านคือให้ถึงธรรมแล้วค่อยมาสอนธรรมเป็นการสร้างขึ้นเพื่อกระทบเหล่าพระสงฆ์ในขณะนั้นเพราะพระสงฆ์ส่วนใหญ่ในขณะนั้นไม่บำเพ็ญในทางธรรม แล้วชอบพูดธรรมอวดธรรมกัน ในสมัยรัชกาลที่สี่นั้นสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการช่วยให้คำแนะนำในรัชกาลที่สี่ในเรื่องของการแก้ปัญหาบ้านเมืองในยุคที่มีอิทธิพลของต่างประเทศกำลังขยายตัวเพื่อล่าเมืองขึ้นในแถบเอเชีย ท่านเป็นผู้ร่างกฎหมายกฎมนเทียนบาน ท่านวางระบบปกครองแบบมีสภาเลขา ซึ่งในการวางแผนต่างๆของท่านนั้น ท่านเล่าว่าท่านไม่เคยวางแผนเพียงแต้มเดียวแต่แผนของท่านมีทั้งแผนบุกแผนถอยแผนหนีแผนวิ่งแผนตีลังกา ในการกู้แผ่นดินตอนที่พวกอังกฤษจะมายึดกรุงสยามในรัชกาลที่สี่นั้นท่านก็วางแผนให้ที่ดินบางส่วนแก่เขาไปเพื่อรักษาเอกราชไว้ สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี เป็นนักเทศน์ที่มีชื่อเสียง เป็นที่ทรงคุ้นเคยมาทั้งในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาโตเป็นผู้ไม่ปรารถนาลาภยศ สมณศักดิ์ใดๆ เมื่อเรียนรู้พระปริยัติมาแล้ว ก็ไม่เข้าแปลหนังสือเป็นเปรียญ และไม่รับเป็นฐานานุกรม เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นพระราชาคณะ พระมหาโตได้ทูลขอตัวมิยอมรับตำแหน่งหรือเลี่ยงโดยออกธุดงค์ไปตามวัดในชนบทห่างไกลทุกคราวไป จึงคงเป็นพระมหาโตมาตลอดจนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาโตจึงยอมรับพระมหากรุณาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงตั้งมหาโตเป็นพระราชาคณะที่พระธรรมกิติ เจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม ในปีขานพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะผู้ใหญ่ที่พระเทพกวีศรีนายกตรีปิฎกปรีชามหาคณะฤสรปวรสังฆราชคามวาสี ครั้นสมเด็จพระพุทธจารย์สน วัดสเกต มรณภาพ ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์รูปที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันพฤหัสเดือนสิบขึ้นเก้าค่ำปีชวด ตรงกับวันที่แปดกันยายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ได้สร้างวัดและสิ่งเกี่ยวเนื่องด้วยพระพุทธศาสนาจำนวนมาก เช่น หลวงพ่อโตวัดอินทรวิหาร บางขุนพรหม พระโตนั่งกลางแจ้งวัดชัยโย จังหวัดอ่างทอง พระเจดีย์นอน วัดละครธรรม นอกจากศาสนวัตถุต่างๆแล้ว สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสียังได้รจนาบทสวดพระคาถาหลายบท แต่ที่เป็นที่รู้จักถือว่าเป็นพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง และนิยมสวดภาวนาในหมู่พุทธศาสนิกชน คือพระคาถาชินบัญชร ด้วยความที่พระองค์ท่านเป็นปูชนียบุคคล ที่พระพุทธศาสนิกชนกล่าวขวัญถึงในชื่อสมเด็จโตเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม และเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ที่มีความรอบรู้แตกฉานในพระธรรมวินัยและธรรมปฏิบัติ ความเป็นเลิศในการเทศนา ได้รับการยกย่องสรรเสริญในสติปัญญาและปฏิญาณโวหารที่ฉลาดหลักแหลม เปี่ยมด้วยเมตตากรุณา แก่ผู้ตกยากมีอัธยาศัยมักน้อย สันโดษ ท่านถือปฏิบัติในข้อธุดงควัตรทุกประการ คือฉันในบาตร ถือผ้าสามผืน ออกธุดงค์ เยี่ยมป่าช้า นั่งภาวนาเดินจงกรมจนวาระสุดท้าย ท่านมรณภาพเมื่อวันอาทิตย์เวลา หกนาฬิกา ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดปีมะเมีย ซึ่งตรงกับวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า สิริพระชนมายุนับรวมได้ แปดสิบสี่ ปีกับสองเดือนเศษ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี พระราชสมภพเพื่อพระพุทธศาสนาโดยแท้จริง เพราะพระองค์ทรงบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อพระชนมายุห้าชันษาและทรงอุปสมบทเป็นพระเมื่อพระชนมายุยี่สิบชันษา ปฏิบัติศาสนกิจ อย่างต่อเนื่องโดยตลอดพระชนชีพ ทรงมีผลงานทั้งเรื่องการให้พระธรรมคำสอนโดยการเทศนา โปรดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทรงสร้างวัตถุมงคลไว้เป็นจำนวนมากในพระอริยบทต่างๆเช่น นั่ง ยืน เดิน และนอน และทรงสร้างพระพุทธรูปขนาดเล็กและขนาดใหญ่ไว้เป็นจำนวนมากจนวาระสุดท้ายของพระชนชีพ พระชนมายุ แปดสิบห้า พรรษาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ธรรมะสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี รู้จักพอก่อสุขทุกสถาน ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ มีเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้ร่างตนเขาก็เอาไปเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เจ้ามามือเปล่า เจ้าจะเอาอะไรไป เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา คำเทศนาของพระคุณเจ้าสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ที่ได้โปรดชี้ธรรมไว้ในนิมิตหลังจากที่ท่านล่วงลับไปแล้วเมื่อร้อยกว่าปี อันเป็นปฐมเหตุที่ต้องสร้างความดีอย่างไม่มีที่สิ้นสุด บุญเราไม่เคยสร้างใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้า ลูกเอ๋ย ก่อนจะเที่ยวไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเองคือบารมีของตน ลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอ จึงค่อยขอยืมบารมีของคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอดเพราะหนี้สิน ในบุญบารมี ที่เที่ยวไปขอยืมมาจนพ้นตัว เมื่อทำบุญกุศลได้บารมีมา ก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัว แล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพหน้ามันสร้างบารมีไว้และฟ้าดินจะช่วยเอง เจ้าจงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลา เทพเจ้าองค์ใดจะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นถึงเวลา ทั่วฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลย จะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า หากท่านผู้ฟังฟังจบแล้ว กรุณาช่วย Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำ ขอบคุณมากครับ